เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศบค ยันกรุงเทพมหานครไม่ปิดบังข้อมูลคลัสเตอร์ใหม่แคมป์คนงาน ราชเทวีบางซื่อขณะอนุมัติให้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับนานาชาติค่ะ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกศบคแถลงถึงความคืบหน้าสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ว่าพบผู้ป่วยรายใหม่ 3,886 ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวัง 1,362 ราย และการค้นหาผู้ติดเชื้อในชุมชนเชิงรุก 1,245 ราย และผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศและพบเชื้อในพื้นที่กักตัวของรัฐ 49 ราย และติดเชื้อในเรือนจำ 1,230 ราย รวมผู้ป่วยสะสม 169,348 ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 39 ราย จึงมียอดผู้เสียชีวิตสะสม 1,052 ราย หายป่วยเพิ่มขึ้น 3,626 ราย รวมสะสม 118,204 ราย และรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 49,998 ราย สำหรับการฉีดวัคซีนรวมสะสม 3,959,356 โดสพร้อมกันนี้นายแพทย์ทวีสินแถลงถึงผลการประชุมศบคว่าเหตุของการระบาดในส่วนต่างๆได้นำเอาคลัสเตอร์ต่างๆมาจำแนกและวางแผนการทำงานในแต่ละเขตทั้งนี้เชื้อโรคไม่ได้อยู่ที่สถานที่แต่อยู่ในตัวบุคคลเพียงแต่ต้องการสื่อสารให้ระวังการแพร่กระจายของเชื้อโรคซึ่งคลัสเตอร์ใหม่ในกรุงเทพมหานครอยู่ที่เขตราชเทวีและเขตบางซื่อและยังคงเป็นแคมป์คนงานค่ะสำหรับคลัสเตอร์ต่างจังหวัดตั้งต้นที่จังหวัดเพชรบุรีกระจายไปแล้ว 11 จังหวัด ซึ่งบางพื้นที่เป็นโรงงานผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ ซึ่งต้องให้ความสำคัญเพราะเป็นแหล่ง supply อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการควบคุมโรค โดยแต่ละจังหวัดต้องให้ความสำคัญเพื่อไม่ให้การผลิตต้องหยุดดำเนินการนอกจากนี้ที่ประชุมศบคได้อนุมัติให้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับนานาชาติ 3 รายการ ซึ่งจะจัดที่นครปฐมในเดือนนี้และเดือนหน้า จะใช้พื้นที่โรงแรมและโรงพยาบาล เมื่อที่ประชุมได้รับทราบตารางการแข่งขันและวิธีการต่างๆ ก็มั่นใจว่าการแข่งขันระดับชาติให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ด้านอนุทินตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อตั้งแต่ 24 พฤษภาคมถึงวันนี้ฉีดไปแล้วกว่า 100,000 โดสค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์สมศักดิ์อรรถศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อโดยนายอนุทินกล่าวว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศขณะนี้จากการให้บริการที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายน 2564 ได้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะและในรูปแบบองค์กรแล้วจำนวน 100,747 โดส ส่วนในวันนี้ตั้งเป้าการให้บริการไว้ที่ 19,000 คนฉีดไปแล้วจำนวน 601 คนค่ะโดยกรมการแพทย์โดยสถาบันโรคผิวหนังแห่งชาติได้ระดมบุคลากรในสังกัดมาให้บริการประชาชนทุกวันประมาณ 400 คนต่อวันนอกจากนี้ยังมีทีมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆและจิตอาสาคอยให้บริการประชาชนที่ได้รับการลงทะเบียนเข้ามาทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาการฉีดวัคซีนโควิด -19 ถือเป็นภารกิจสำคัญของประเทศและกระทรวงสาธารณสุขขณะนี้เนื่องจากจะไม่มีใครปลอดภัยหากทุกคนยังไม่ปลอดภัยซึ่งทราบดีว่าบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนต้องทำงานหนักจึงขอขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสียสละทำงานเพื่อประชาชนให้เกิดความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ค่ะ ปิดท้ายกันที่ร้านทองเยาวราชซื้อขายเงียบเหงาค่ะโควิด -19 กระทบขณะนายกสมาคมค้าทองคำชี้ยอดลด 70-80% ค่ะ บรรยากาศร้านค้าทองย่านถนนเยาวราชในวันนี้ค่ะบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาซึ่งแตกต่างจากช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 แม้ราคาทองคำในวันนี้ปรับขึ้นบาทละ 100 บาทโดยราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,439 บาท 60 สตางค์ขายออกบาทละ 28,550 บาทประกอบกับบรรยากาศห้างร้านส่วนใหญ่ไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการและซื้อกลับบ้านเท่านั้นทำให้มีประชาชนเดินทางมาจับจ่ายในย่านถนนเยาวราชค่อนข้างบางตาไม่คึกคักเหมือนที่ผ่านมาค่ะด้านนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าหลังเกิดการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ระลอกที่ 3 บรรยากาศซื้อและขายทองคำรูปพรรณและทองคำแท่งค่อนข้างบางตาประกอบกับผ่านช่วงเปิดเทอมทำให้การใช้จ่ายของผู้ปกครองผ่านไปแล้วจึงทำให้ช่วงนี้บรรยากาศร้านทองค่อนข้างเงียบเหงายอดขายลดลงไปกว่า70% ถึง 80% ค่ะ จบการเสนอข่าว 15:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.